โอ้ย พี่ก็เกิน เปิดมาก็เอาเลย ดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม Let Me Inside ตัวเกมจะเล่าถึงตัวเราที่ได้เช่าอพาร์ตเมนต์ราคาถูกแห่งหนึ่ง ที่มันอยู่ติดใกล้กับที่ที่มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้น งั้นก็เข้าเกมครับ คืนแรก คืนที่หนึ่งอะแหละ เอ้ยแปลว่าที่เหนื่อยอะไรแบบนี้ ฉันรอแทบไม่ไหวแล้วที่จะได้นอนน่ะ อ้อเดี๋ยวก่อนนะ เจ้าของบ้านเขาพูดว่าอะไรนะ ก่อนที่จะนอนต้องปิดทุกอย่างให้เรียบร้อย ไม่งั้นมันจะมา จุดจุดจุด พอมาคิดดูแล้วมันก็น่าขนลุกนะ ว่าไอ้มันเนี่ยมันคืออะไรหนูหรือเปล่า แต่ว่าฉันก็เห็นช่องระบายอากาศที่มันแบบมันเปิดแทบไม่ได้แล้วนะ มันไม่น่ามีตัวอะไรเล็ดเข้ามา งั้นเดี๋ยวฉันไปตรวจสอบดูก่อนละกัน ก่อนที่จะนอน โอ้ใช่ เจ้าของบ้านเขามาทำความสะอาดแล้วก็ระบายอากาศที่นี่ด้วยนี่ ฉันคิดว่าฉันควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าหน้าต่างทุกบานมันปิดสนิทดีนะ ก็ไม่ได้อยากให้มีขโมยเข้ามาในบ้านหรอก กด F เพื่อเปิดไฟฉาย โอ้อันนี้เราล็อกแล้วใช่ไหมเนี่ย เราต้องไปตรวจสอบหน้าต่างกับไอช่องระบายอากาศใช่ปะ อันนี้เราเช่าบ้านเหรอ ตอนแรกผมคิดว่าเราเช่าหออยู่สิ โอ้ย พี่ก็เกิน เปิดมาก็เอาเลย ในห้องนี่อะไรกระป๋องถั่ว อันนี้หรือเปล่า เรานั่งไม่ได้ด้วยครับ เปิดมาก็โดนเลยครับ นี่เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็มีตู้เครื่องซักผ้าด้วย แล้วผมจะต้องปิดหน้าต่างยังไง หรือเราแค่เดินสำรวจเฉยๆ ตรงนี้ก็มีที่ระบายอากาศเหมือนกัน ช่องระบายอากาศ นี่ไงห้องน้ำเล่น โอเค เรียบร้อย เอ้ยอะไรอ่ะ มึงก็เกิน กูเพิ่งเข้าเกมมาไม่กี่นาทีเอง โอเค กลับมาสงบสุขแล้ว ดับอีกดิเอ้ย ฮ่าฮ่าไม่ได้กินหรอกเว้ย ฝั่งนั้นปกติดีแล้วก็เหลืออีก2ห้อง มีโทรศัพท์มาครับ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราค่อยรับแล้วกัน เอ๊ะมันดังมาจากในห้องเราเหรอ ใช่ไหม หรือข้างนอก เอ้า เดี๋ยวผมไม่ได้รับ มันเงียบไปเลยเหรอ ฮัลโหล เอ้า มันจะเป็นไรไหมเนี่ย ไม่รู้ครับ ไม่รับก็ไม่รับ เขารอไม่ได้ความผิดของเขาเองครับ อ่าฮะนี่เป็นห้องครัว โอ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ โอ้โหตอนแรกคิดว่าเป็นรูปภาพ กูว่าไม่ใช่ละ มันเข้ามาไม่ได้หรอกใช่ไหม Let Me Inside ตามชื่อเกมเลย มันจะเข้ามาเราก็ไม่อยากให้มันเข้าแม่งยิ้มกว้างขนาดนั้น แล้วไงต่ออ่ะนอนเลยเหรอมึงกล้านอนได้ไงเนี่ยเพื่อน logic เกมผี ฉันควรจะปิดไฟก่อนเข้านอนฉันไม่อยากจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นหรอกนะ เพื่อนมึงเห็นไอ้ตัวนั้นแล้วมึงยังกล้าปิดไฟนอนอยู่เหรอ เป็นผมแบบ จะบอกว่าไม่อยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกก็อันตราย กลัว สวิตช์ไฟแม่งอยู่อย่างไกล เราต้องไล่ปิดทีละห้องดีกว่าครับตามแผนของเรา แล้วนั่นมันจะเข้ามาหรือเปล่านะ โอเค นี่ตามสูตรเล่นแบบ play safe นี่ อันนี้ก็ เอ๊บ อันนี้เป็นห้องเก็บของ อ่ะ โอเค โหแม่งมืดจริงบ้าน ห้องครัว มีสองโอเคสองหลอดไฟ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมค้างตกใจ อ่ะอันนี้มันปิดหลอดเดียวปิดหมดเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค โอ้ปิดประตูด้วยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แต่ตรงนี้มันก็น่ากลัวอยู่ดีนะ มันกลัวมันกระโจนเข้ามาในหน้าต่างก็แห่เลยอ่ะ ขอเปิดสักดวงมาได้เพื่อนนี่ก็ปิดเยอะแล้วนะนอนเลยไปละหลับละ เออตื่นขึ้นมากลางดึกซะด้วย อ๋อเมื่อกี้ปิดไฟโอเคคืนที่สอง มีกี่คืนเนี่ย น่าจะ3 คืน อันนี้เหมือนเดิมปะเราต้องไปเช็คไอตัวช่องระบายอากาศ ช่องลม เฮ้ยหนู จี้จะเข้ามาไฟดับไหม ไม่ดับ โอ้โหครั้งนี้แบบชัดแจ๋วเลยพี่เอ้ย มานี่ไปไหนเด็กเด็กเวร มันไม่น่าเด็กแล้วล่ะตัวอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยมาเคาะไหนอะ เคาะประตูนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะมันน่าจะหลอกเฉย โอเค ผมปิดเลยดีกว่า สุดท้ายเดี๋ยวเราต้องปิดไฟอยู่ดีอ่ะ ห้อง เก็บของ อ่ะ ต่อไปเหลืออีก2ห้องครับ ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวก่อนนะช่องระบายอุ๊ยตอนนี้ผมเกือบพลาดไป โอเคน่าจะมีที่เดียวป่ะในห้องครัวช่องระบายอากาศ ตรงนี้ก็ไม่มีละ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหลโอ้ชิต มันเข้ามาแล้ว ได้ยังไงอ่ะ โอ้ตู้ก็ล็อกแล้วนะ โอ้ my god ผมต้อง นอนในบ้าน โดยขณะที่มีสิ่งมีชีวิตบ้านี่อยู่ด้วยเหรอเนี่ย โดนตุ๋ยตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้อย่าเก้งกันอย่างนี้ เฮ้ย แม่งเอ้ยไฟบ้านนี่มันเป็นไรวะ แม่งซื้อเปลี่ยนแม่งทั้งบ้านเลยเนี่ย โอเค โอเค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  โอเค นอน หลับ กูรูซี กูรูซีกูรูซี คืนที่3ขอมี3คืนก็พอเหอะ <laughs> อย่าเอาคืนที่4เลย มันหวั่นไหวอันเป็นอันตรายต่อหัวใจ เนี่ยเดี๋ยวเธอผู้เป็นอันตรายแต่หัวใจ อันนี้เป็นอันตรายของแท้ โอเค ปิดดีกว่า ไม่อยากเห็นที่มืด ถึงเราจะเห็นความกลัวแล้วเหรอว่ามันหน้าตาเป็นไง <laughs> ดับ เฮ้ยเสียงแม่งเหมือนวาร์ปอยู่ข้างหลัง โอเค อันแน่ มีการหลอกล่อซะด้วย เฮ้ยสวิตช์ไฟอยู่ไหนอะ เหี้ยทำไมเราไม่เปิดไฟวะ โอเคนะ เชี่ยมันเข้ามาได้แล้วทุกคน แต่มันกำลังเล่นสนุกกับเราอยู่อะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนเดิน นั่นจะเป็นเสียงเท้าเราเริ่มหลอน กูรูสวี กูรูสวี อ๋อเสียงวิทยุ ปิดเลย โอเคหนูปิดดีเอ้ย เฮ้ย โอเค เรียบร้อย อ่ะ โอ้โหมึงอยู่นู่น โฮโห เข้ามาเลยกูรู้แล้วว่ามึงอยู่ตรงนั้น เข้ามา เชี่ยแม่งมุกเดิม เราเหลือหน้าต่างแล้วก็ช่องระบายอากาศโอเคทำไมมันหลุดบ่อยอย่างวะเฮ้ยน็อตมันหลวมหรือไงเนี่ย ตรงไหนผมแปลผิดแปลถูกก็ขออภัยกันด้วยนะ ปะนอนดีกว่า รับเพื่อนรับ คืนที่4โอ้ my god มีกี่คืนเนี่ย3 คืนก็น่าจะพอแล้วมั้งเพื่อน กลัวไม่ใช่หรอก ดับไหมเนี่ย แม่งเอ้ยกดก็ไม่ติด โอเค เปิดทิ้งไว้งี้แหละทุกคน จะได้รู้ว่าแบบตรงไหนเราไปเคลียร์แล้ว อ่าฮะ แล้วก็ปิด ครับ แม่งระแวง ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเฮ้ยแต่มันมี ไหมพวก หน้าต่างอะไรพวกนี้มันเปิดเยอะขึ้นเนี่ย คนดูอย่าเพิ่งไปไหนกันนะทุกคนนะอยู่กับผมก่อน อยู่ให้กำลังใจผมก่อน เกมนี้แม่งน่ากลัวจริง แต่ยังพอได้อยู่ ถึงขาตอนนี้ผมสั่นเงกๆอยู่แล้ว เรียบร้อยแล้วปะ โอ้ โอ้ my god คนหัวลุกเลย เฮ้ย speedrun ไม่ไหวแล้ว เคาะเชี่ยอะไรนักหนาวะ อันนี้ วิ่งไม่ได้วิ่งได้แม่งแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย มา ไหนอีก ไหนอีก เชี่ย มึงก็ทำได้แต่แบบชะแง้มองเหรอวะ ชะเง้อวองหรือเปล่าไม่รู้ ห้องอ๋อมีอีกที่หนึ่ง โอเคน่าจะครบแล้วล่ะเหลือปิดไฟผมว่าน่าจะมีคืนที่5แน่เลยอ่ะ คืนสุดท้ายมันจะต้องแบบ มันต้องเอาเราอ่ะผมว่า ไปมึงโดนผีหลอกก็เรื่องของมึงแล้วนะปิดไฟนอนขนาดเนี้ย รับ นั่นไงกูว่าละคืนที่5อย่าบอกหน้าตาไม่ยิงกับกวางในโรบอก 99 คืน พอผมพูดอย่างนี้แล้วแบบ ทำไมความน่ากลัวของผีมันโดน nerf ลงเลยวะ ดับไหมดับก็ดับเฮ้ย เฮ้ยเกือบเลยเกือบพลาดไปเลย เฮ้ยเอาดิวะ เออ กดยากจะมัดเลยอะ เอ้ยโยโยโย ปิดไฟ แล้วก็มี คนมาคอยจับตามองเราแบบนี้มันอบอุ่นจริงๆเลย สายตาแห่งการใส่ใจ โอเค ฮัลโหล เล่นปิดไฟทำ ปื้ออะไรเนี่ย โอเค โอ้โห มาเลยมาเข้ามา เชี่ยไม่แน่จริงนี่หว่า ขอร้องเฮ้ย อย่าปิดไฟเลย ในห้องครัวนี้มีมีดเอาละเราได้อาวุธป้องกันตัวละแต่แม่งเกมมาให้เราหยิบขึ้นมา เริ่มโปงแล้ว เหยียดไล่ปิดไฟ ปิดหน้าต่าง อ่ะ แล้วไหน ต้น <laughs> ในเรื่องเกมเล่าว่าเจ้าของบ้านทำตัวแปลกๆวะ เอล วี อ้าว จบแล้วป่ะเนี่ย มีข่าวหนังสือพิมพ์ครับตัวเราที่เป็นนักสืบที่กำลังสอบสวนคดีฆาตกรรมนี้ถูกส่งไปโรงพยาบาลจิตเวชครับหลังจากอ้างว่าถูกสัตว์ประหลาดหลอกหลอนขณะสืบสวนคดีฆาตกรรมก็คือตัวเราที่เป็นนักสืบสอบสวนคดีฆาตกรรมแล้วก็มาขอพักอยู่อพาร์ตเมนต์หรือห้องเช่าหรือบ้านอะไรสักอย่างใกล้ๆตรงนั้นใช่ปะเพื่อสอบสวนคดีแล้วก็โดนไอสัตว์ประหลาดนั้นหลอก บรรยากาศของเกมนี้ทำได้ดีมากเลยครับหรืออาจจะเป็นเพราะผมเป็นคนไม่ชอบความมืดอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยแม่งกลัวโดยรวมถือว่าโอเคเลยครับโอเคก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันละถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยล่ะมีตรงไหนอยากบอกอยากแชร์หรือมีเกมมาแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ